ไง
แบบ
แหลก
มันแหลกมาก
จอค้างไปเลยนะบางคน
ไม่รู้ว่าคอมพิวเตอร์ราคาไหนนะคุณอั๋นที่ว่าจะเล่นเกมแบบลื่นๆอ่ะ ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน
สาหัส
หลักแสนไอ้เหี้ย
ราคา
ราคา3,000
คอมจานก็เลงอยู่ใช่ไหม
โอ้ 30,000 ก็อยู่แล้วก็เก็บปรับต่ำเป็น
เวอร์ชันปัจจุบัน
เฮ้ยเฮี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 ยเย็ดเย็ดโคเย็ดโคตายเฮีย
1,200 ไง ตายไปแล้วหนึ่ง กลับมาด้วยนะรีบกลับนะเดี๋ยวไม่ได้ของ
เร็ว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 
อ๋อตั้งค่าเป็นต่ำสุด
โอ้ยเฮียเราเลือดแบบ
เอฟเฟกต์ใช้น้อยสุด
แบบกลับมาแล้วยืนเฉยๆไม่ต้องใกล้บอสอ่ะใกล้ของ ตอนนี้ประมาณ 80%แล้วครับบอสเลียดบอส
โอ้ เหมือนเดิมเลย
บอสเหลือ 60%แล้วเลียด
ต่ำ ต่ำสุดก็เหมือนเดิม
50 40 30
เบาๆไอ้สัตว์เบาๆเบาๆ เบาๆอย่าเข้าไปใกล้
20
อย่าเข้าไปใกล้
10%ไปละบอสตายแล้วบอสตายแล้วบอสตายแล้ว
อย่าเข้าไปใกล้อย่าเข้าไปใกล้ อย่า
บอสตายแล้ว
เรียบร้อย
อันดับที่ไหนวะเนี่ย ไม่มีขึ้นอันดับ
เราไม่มีขึ้นแล้วเพราะเราไม่ได้ตีไง
เก็บ quest ต่อเก็บ quest ต่อ โอ้เฮียแหลกที่หาย
เอสต่อ
ยังแหลกไอ้เฮียแหลกปะ
เด็กพี่จานเดินไม่
ม
หนีดีกว่าหนีดี
ออกอ่ะ
ีใครแหลกบ้างปะแบบ
กว่า
ผู้คนทางบ้านมีแหลกบ้างปะเวลาเล่นบอลโลกอะ ดูคนเนี่ยมันเยอะมากนะฮะ Odin Valhalla นะฮะตอนนี้ราคาอยู่ที่ประมาณ rate เท่าไหร่นะ 1,000 เพชร150 บาทอยู่ใช่ป่ะตอนนี้ ราคายังดีอยู่นะ
ผมขายไป
โอ้
สวัสดีครับ
190อันก่อน
อุ้ย 190 เลยเหรอ
ที่มาจริงเวสที่มาจริงเวส
1,050
190เลยเหรอวะ
ใช่1,050เพชร190 บาท
อุ้ยโอดินนี่คนเยอะมากฮะ เยอะกว่าลินเนตหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ว่าอย่างที่เห็นน่ะมัน global อะ international อะฮะมันไม่ใช่อยู่ในโซนแบบเฉพาะจุดใช่ป่ะอันนี้มันเป็น open world ฮะ สำหรับคนที่ถามนะฮะ กูไม่ไหวแต่กูขอไปกัน
จานได้ขวดอะไรมา แล้วอีเวนต์ฆ่าบอส9ตัวมันจะทันไหมเนี่ย
ตามไปเลยตามไปเลยตามไป ตาม ตอนนี้อยู่ไหนกันเนี่ย
ป๋าเนี่ย
ตอนนี้บอสตัวไหนต่อ
มารออยู่ quest แล้ว
โอเคไป
อยู่ที่ quest แล้วที่วัด
รอเพชร
ดัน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 
วัด วัด quest
ดันดันดัน ช่วยดัน quest หน่อย
มันเปิดไฟเขียวรอ
ผมมา quest แล้วนะ ผมมา quest แล้วนะยังนิ่งกันอยู่เลย ตีหมาป่าคนเดียว เฮ้ย ผมมาตีหมาป่าอยู่คนเดียวเหรอเนี่ยอยู่ไหนกันจ๊ะฮัลโหล
นี่ไงไงใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว
โอเครอ
เห็นหัวแดงเมื่อกี้อยากจะตีหัวแดงเมื่อกี้
ใครอ่ะ
ดูแล้วของมัน
จัดหน่อยปะล่ะเอาสักหน่อยปะล่ะ หัวแดงอ่ะ
มันอยู่นู่นอ่ะ
รอปะล่ะ
ไฟเหรอเราสองคน
สี่คนสี่คน สี่คนน่าจะไหวนะ
เอาดิหัวแดง
หัวแดงแป๊ดเลย
รออะไรอ่ะ
ใช่หัวแดงแป๊ดเลยเมื่อกี้
งั้นผมโยนหัวให้ลุงเป็ดแล้วกันปะ
เออ
เปิดเลย
มันไปยังก็ไม่รู้นะต้องวิ่ง มันตีอาลีกันน่ะแล้วเราไม่ตีดีกว่า ไอ้นี่เปิดไปแล้วไอ้หัวฟูเนี่ยมันตีเห็นไหมมันตีที
สรุป
เดี๋ยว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 นี่แดงเดี๋ยวดูนะ มันตีอาลีเราตีเหรอ
อันไหนอ่ะชื่ออะไร J7 เนี่ยเหรอ
มันเป็น ใช่ตอนแรกมันหัวแดงรอบแล้ว
เออนั้น
มันเป็นอลิ มันเป็นอลิกันเนี่ยเราไม่ตีดีกว่า
เออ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 
เออถ้าเป็น อย่าไปยุ่งเขาแก้แค้นกัน
ใช่มันเป็นอลิกัน
เอออย่าไปยุ่งอย่าไปยุ่ง
ไม่ต้องไปยุ่ง
ใช่
อย่าไปยุ่งอย่าไปยุ่งโยนหัวให้ผมหน่อย
เดี๋ยวผม
โยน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 หัวให้ผม
มัน เพราะว่ามันเป็นอลิกันเนี่ยหัวมันแดงไง
อ่า โยนโยนหัวให้ผม
จาน
โดนแล้วโดนแล้วแล้ว
รอจังหวะนี้มานานแล้ว
เหมือนเราไปตีอลิเราอ่ะ
อ่า
โยโย่ เคยเล่นอะไรใช่ไหม
โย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  โยโย เสียง
พร้อมจะมีเวลานี้มานานแล้วโยโย่ เกมเคาน์เตอร์ แห่งจนป่าราบเลย
ถ้าเกิดมันมาตีเราเราค่อยเปิดใช่ไหม
พร้อมจะมีเวลานี้มานานแล้ว
รีบรีบ เป็ด รีบดึงพี่ออฟเข้าไปเมืองสามกันให้ได้ดีกว่าจะได้ไป สบายไวๆหน่อยก็จะได้ดันเพื่อน
ก็นี่ไงลุงก็รอไปพร้อมกับแกนี่ไงลุงก็ยังไม่ได้ไปเลย
แต่ว่าไอ้คิวที่มันมาตบเราอ่ะมันไปเมืองสามช้ากว่าผมนะเว้ย
ลุงก็อยู่ quest แถวนี้แหละ ตีตีที่จอดเสร็จแล้วก็ตี quest เดียวกับลุงอ่ะ
ขนาดมันดันกันอ่ะ
น่าจะตีมังกรให้บังเอยตีอะไรนะนกดำอ่ะนกปีศาจดำ
แต่ว่าวันเนี้ย จาน ผมต้องจัดคอนเทนเนอร์แล้ว พร้อมจะมีเวลานี้มานานแล้วโย่
เกมอะไรวะเคาน์เตอร์เหรอ
เคาน์เตอร์จาน
อืม
แอนจนป่าลาบเลย
เนี่ยหัวแดงมาแล้วหัวแดงมาแล้วว่าวิ่งผ่านมานะ
เฮ้ย
แต่มันไม่ตีเรา
เออเขาไม่ตีเรา
เกมโคตรนานอะแต่ว่ามันกดไปแต่ละทีมันโคตรฟินอ่ะ
มันไม่ตีเรามันไม่ตีเราใช่เพราะว่าเราไม่ได้คน
เป็นจนป่าราบเลย
เขาไปแก้แค้นไอ้ อลิตเขาไม่เกี่ยวกับเรา
ใช่เขาวิ่งหา
ใช่ถ้าเราใส่ทีมชนะก็จะพร้อมจะมีเวลานี้มานานแล้วโย่ จะมีคำพูดภาษาไทย
วันนี้ถือว่าดีมากนะครับวันนี้ถือว่าดีมากเลยที่ว่าทุกคนมาช่วยผมมาแบบเป็นอะไรที่เล่นง่ายขึ้นนะฮะแล้วก็แบบดันเลเวลแบบช่วยกันผลักดันนะให้แบบได้ข้าม
จำไม่ได้จำได้จำได้
map 2ไปใช่ป่ะจะได้เป็น start map 3ใช่ป่ะ ถือว่าดีนะ ถือว่าดีมาก นะฮะ
แต่พอปัญหามันจะอยู่ที่ว่า พออาจารย์ไปเล่นคนเดียวอ่ะมันจะยืนไม่ได้เลยอะแบบสาม
ผ่อนรถไอ้ พ่วง
ต้องรอเพื่อนอย่างเดียว
ใช่ใช่ปัญหาเกมนี้คือเล่นพร้อมกันแล้วก็ถ้าไม่สะดวกคือแบบเดี๋ยวผมจะเข้ามาปุ๊บมันมีโอกาสได้เล่นพร้อมกันไง แต่ถ้าผมแบบ
ไม่ไม่แต่ว่าอาจารย์ก็เหมือนที่ผมพูดไง
อ่า
มีตัวรองสามตัวใช่ไหมไฮโด
เฮ้ย
ใช้ให้มันคุ้ม
เฮ้ยหัวแดงอยู่นี่หัวแดงอยู่นี่ไม่รู้ใครจะเปิดไหมหรือไม่เปิด
อาจารย์น้ำหัวเดฟที่
ประเด็นนั่นที่ว่าเขาตีอลิกันไม่ใช่เหรอ
พอดีรอเลย อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนผมตามไปอยู่
ตอนนี้ ผมอยู่ฮานะไอ ลูนาเป้อะไรนะฮาปี้ฮาปี้ ฮาปี้จ้ะ
ฮาปี้ฮาปี้นี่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  หัวแดง จัดดิ
จัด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 
รออะไรอ่ะ
จัดจัดจัด
53 53ฆ่ามันฆ่ามันเร็วๆ
จัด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 ครับจัดครับจัดครับจะรออะไรล่ะครับผมจัดครับ
53 53 ดึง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 
มันคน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 มัน
ดึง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 ไว้ดึงไว้
มันดึงไม่ได้แล้วเดินลุงชนอยู่แล้วลุงอันนี้ลุงทุ่นสตันไอ้
คน เอาสี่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  สี่ครับผม
ดึงไว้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 
ตอนนี้กำลังสตันให้
สี่ครับกำลังไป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 กัน
ดึง
เจอสตันไปแล้วเจอสตันไปแล้ว
ได้ป่าวะ
ไม่รอดไม่รอดไม่ต้องรอดอุ้ยเชี่ยมันบินหนีได้เว้ยเอ้
สตันสตันล้มสตันล้ม
เฮ้ยมัน warp หนีเหรอ
ย ใช่มันบินหนีได้
ไม่หนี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 เจออยู่เจออยู่เจออยู่ เจออยู่ เนี่ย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 ลุงสตันให้เนี่ย
ซัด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 ตันไม่ได้
อุ้ยบิน
เวียนไปแล้วไปแล้ว
บินไปแล้วไม่ทันแล้ว บินหนีไปแล้ว
ไปเก็บเวลดีกว่า เดี๋ยวเพื่อนมาทุบหัวเราแน่
เดี๋ยวมันบอกว่าไอ้เหี้ยอะไรวะไอ้สัตว์กูกำลังจะเล่นกันอยู่ <laughs> มึงเป็นไข่วะคิวกูไหม
ไอ้เหี้ย ลุมสี่ยังไม่ลุมสี่ยังไม่ล้มเลย
หลุมสี่ยังไม่
ขนาดสตันให้มันล้มไปแล้ว
ตัดมัน
มึงต้องลุมห้าใช่ไหม
ต้องห้าละ
มันแค่ไม่ได้อะดิที่
ลุมสี่ยังไม่ล้มเลย ลุงเป็ดลุงเป็ดนี่ไม่เข้มไงถ้าลุงเป็ดเข้มเข้มนะ
ลุงเป็ดยังไม่เข้มลุงเป็ดยังไม่เข้ม
ขนาดสตันไปแล้วนะ
อืมใช่ใช่ลุงเป็ดยังไม่เข้มถ้าลุงเป็ดเข้มมา
ถ้าลุงเป็ด 50นี่เข้มเลย ลุงเป็ด50 นี่
กระชากคอมาโบกสักทีอ่ะ
กระชากก่อน
ผมคิดว่าอะไรกับคิวอะไรที่ว่ากระชากหมู
ก็คือแบบ
ดูจะคิวอ่ะ
ดึงมาคุยกันก่อนไอ้หนู
มาคุยกันก่อนนะไอ้หนู <laughs>
อืม แต่ถ้าเกิดดึงมาแล้วแบบ ไอ้เหี้ยอันนี้มันบอสนี่หว่า
ถ้าคิวนู่นมันก็คิวฟ้า
แตก
กูใกล้ละกูใกล้ละ
ลุงยังไม่มีเลยคิวฟ้า
ไอซีน้องตองแต่งแล้วเฮียชะตาชีวิตคืนนี้จะบอดได้ไหมเนี่ย
คือ เมื่อกี้ก็ลืมใส่ดาบมือเดียวไปนะ งั้นดึงได้แล้วเมื่อกี้ลืม <laughs> ดาบโล่มีแต่แค่ไอ้มึน
เกือบแล้วเกือบแล้วเมื่อกี้เกือบตายแล้วเออ ถือว่าโอเคอยู่ถือว่าโอเคอยู่ฮะ แต่ถ้าเรา50ตัวทุกถ้าเรา 54ตัว
Damage เริ่มมาแต่ว่า
ฮะ
ครับ
ถ้าเกิดเรา54ตัวเราไหวปะตะกี้
50
คิดว่ากระทืบได้ปะ
ร่วงร่วงตั้งแต่ที่มัน ไม่ทันบินแล้ว
easy easy ถ้าเกิดเรามีซีซีเพิ่มอีกตัวหนึ่งอ่ะ easy เหมือนเมื่อกี้ผม stun ไง stun ไปเกับตายอยู่แต่ว่าเพื่อนดึงต่อไม่ได้ไง skill combo เราไม่ดีไง
อ๋อ skill combo ยังไม่ดีนะ
ถ้าเกิด
คอมโบช้า
ใช่ถ้าผมเปิดก่อนแล้วเพื่อนดึงมาต่อตาย
ใช่ๆมันก็เข้าไม่พร้อมกันเมื่อกี้
อืม
ถ้าเกิดเราว่า
ถ้าเกิดมาพร้อมกันเมื่อกี้ ไหว
one two three shoot อย่างเงี้ย ตายห่า
one two three shoot ไอสัตว์ชักกันเลยเนี่ย <laughs>
อืม จ้า เดี๋ยว